หนู หมูน้ำตกจ้ะ ยำหมูน้ำตกนี่ อันนี้กินคนเดียว พวกบ้านยังไม่มา นี่ทำไว้แต่ข้าวคั่วยังไม่ได้ใส่นะใส่เครื่องครบหมดทุกอย่าง เยอะไงอยู่กันแค่สองคนก็ แล้วก็นี่ ลวกผักขม อย่าทะเลาะกันนะแม่ตีนะลูก อยู่ด้วยกันนะห้ามทะเลาะกัน ทะเลาะกันเดี๋ยวแม่ตีตุ๊บตุ๊บนั่นนั่นนั่น แม่จะตีหนูตุ๊บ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 เลย ใส่ข้าวคั่วกินก่อนรอไม่ไหวมันสี่โมงกว่าลูกสอนเดี๋ยวแม่จะตีนะลูกทำน้องทำไม เอ๊ยยังไงเนี่ยหนูอะ หนูเป็นกำพร้าเหมือนกันหมดนะ ลูกศรก็เป็นกำพร้านะถ้าแม่ไม่เอามาเลี้ยงทำไง น้องมันเล็กอยู่อะทำน้องทำไม ใส่ข้าวคั่วแต่มันจะได้หอม คนเดียวกินไม่หมดหรอกแค่นี้ ถ้าซื้อเขาก็ ห้าสิบบาทไม่ได้หรอกขนาดเนี้ย เคยไปซื้อมาแล้วก็มีขาย ทีนี้เสร็จแล้วพอทำแล้วพวกบ้านบอกไม่ต้องไปซื้อเลยทีนี้ ให้ทำกิน เราก็เลยต้องทำ นี่ก็คั่วจ้ะ เอาใส่ตู้เย็นไว้จะได้กลิ่นหอมยังคงสภาพเดิม เดี๋ยว มาเด้อกินข้าวด้วยกันนี่ ทุกคนเด้อ แอดที่อยู่ฝ่ายลุงพลป้าแตนน่ะมากินด้วยกัน อยากไปจังเลยทำไงจะได้ไป ซื้อหวยก็หวยก็บ่ถูก ทำไมอะหนูทำไม มะเขือพวงก็จะกินไง หืม ทำไมอ่ะ หืม ตาไม่ดี นี่นี่เนี่ยแม่มีผักเนี่ยกินได้ไหม กินได้ไหม หืม เออ กินได้แม่ก็ให้กินแล้วดิ เมื่อเช้าหั่นหมูแม่ก็เอาให้หนูแล้ว นี่แม่จะกินผักนี่กินผักขมนี่ กินผักนี่ เอ๊ะอย่าทำน้อง แม่จะตีลูกศรก่อน ไหนไหน หืมหืม เนี่ยแมวอ้วนน่ะมันขี้โกงเนี่ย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 อ้วน เออเออโอ้โหไม่อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วน ไม่อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วนแม่ไม่ได้ว่า อ้าว ว่าไม่ได้ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะแล้วแม่ตีเลยนี่ ว่าก็ไม่ได้ว่าแล้วบน เออ แน่ นิสัยไม่ดี ลูกศร สู้ถุงเงินก็ไม่ได้เนี่ยเนาะ เนี่ยถุงเงินเนี่ย ถุงเงินนะมีไข่เป็นไข่ทองแดงอีกแหละ มีเมียไม่ได้หรอก เนาะ ถุงเงินเนี่ย <laughs> ลูกชายเนี่ย ชายน้อย อันนี้เกิดเดือนพฤศจิกาเนี่ย สระผมแล้วก็ยังคันอยู่หัวมาเด้อกินข้าวด้วยกัน ป่นน้ำปลา กับข้าว อะไร สะกิดอะไรแม่อีกอะ สอนเป็นอะไร หึ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะกินข้าวก่อน